ฟังหนุ่มกรรชัยอยู่จุดเดียวกับสงกรานต์ จะไปงานวันเกิดลูกไหม แห่คอมเมนต์สนั่น หัวอกคนเป็นพ่อ หนุ่มกรรชัย ทำเอาชาวโซเชียลแห่คอมเมนต์ หลังเผยความรู้สึกถึงกรณีสงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่กำลังถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ กรณีที่ไม่ได้ไปร่วมงานวันเกิดของน้องปีใหม่ ซึ่งเป็นลูกสาว โดยบอกว่าไม่อยากไปให้เสียบรรยากาศ ไปแล้วเก้เก้กังกัง โดยหนุ่มกรรชัยได้เผยความคิดเห็นในรายการหนึ่งว่า กรณีถ้าต้องแยกกันกับภรรยา แล้วมีการจัดงานวันเกิดลูกจะไปไหม ต้องบอกก่อนว่าความคิดคนเรามันไม่เหมือนกัน คุณสงกรานต์ก็อาจจะมีความคิดแบบนั้น แต่ถ้าเป็นตัวผมเองผมไป คือผมรู้สึกว่านั่นคือลูก ถ้าเป็นวันเกิดของลูก ซึ่งใน สามร้อยหกสิบห้า วัน มันคือวันเดียวที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตลูกผม ฉะนั้นการที่ผมจะมานั่งห่วงความรู้สึกของคนอื่นว่า เดี๋ยวคุณแม่ คุณตาคุณยายเขาจะหมดสนุก หรือผมจะหมดสนุกนั้น ผมไม่คิดอย่างนั้น ผมจะทำยังไงก็ได้ ผมจะเสแสร้งยังไงก็ได้ทำให้ชีวิตลูกผมมีความสุขที่สุดในวันนั้นเท่านั้นเอง ผมจะไม่สนใจว่าเดี๋ยวไปแล้วงานเขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันจะไม่สนุก ผมไม่สน ยิ่งรู้แบบนี้ เราต้องยิ่งทำให้ลูกของเรามีความสุข เราถึงต้องไป นี่คือมุมมองของผม แต่มุมมองของคนอื่นผมไม่รู้ โดยหลังจากที่ชาวเน็ตเข้าไปฟังมุมมองความคิดของหนุ่มกรรชัยแล้วนั้น ต่างก็เข้าไปแห่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าชอบคำตอบของหนุ่มกรรชัยมาก นี่แหละคือความเป็นพ่อและแม่ให้ลูกอย่างแท้จริง ยิ่งลูกขาดยิ่งต้องเติมให้วันของเขาได้อบอุ่นที่สุด เอาความรู้สึกลูกมาก่อน เยี่ยมมากเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ